และคิดถึงเธอในตอนเช้า เธอได้รับมันใช่ไหม อยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนนี้แก้มที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ ยิ่งจะเป็นอย่างนี้จะยิ่งน่ารักขึ้นกว่าเดิม รู้ไหม baby
เย้
สวัสดีครับผมเจแปนจาก Wave Music ครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีจาก marsday ครับ
เฟิร์สจาก marsday ครับผม
เป็นศิลปินครับ จากค่าย Wave Music ครับ
ครับผมวันนี้ก็มาในงานของ fan meet น้องสมรักเนาะแล้วก็ได้มาร้องเพลงกันก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็สนุกมากๆในวันนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าไม่ได้มาในฐานะนักร้องอย่างเดียว แต่ว่ามาในฐานะแฟนคลับน้องสมรักด้วยนะครับ
อ่าใช่
ใช่
ช่ำๆช่ำ
ผมเพิ่งเห็นน้องเขายังไม่นานเท่าไหร่ แต่ว่าหลังๆเนี่ยคือขึ้นฟีดผมทุกวันแล้วนะ
เออ
ๆอ่า
ครับ เพราะว่าอัลกอริทึมเริ่มรู้ว่าผมโดนตกนะครับ
ใช่ของผมนี่คือผมใช้สินค้าหลายตัวนะที่เข้ามาแล้ว
ลานอสมายัง
แต่ตอนนี้คือที่ใช้บ่อยจะเป็น Luna Eye Cream กับอาเจนัว
อ้าว
อืม
อ่า
อืม
อุ้ยเข้าเรื่อยๆนะอยู่นี้นะ
ใช่เข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆน้องผมนี่แบบสุดยอดอยู่แล้ว เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยไปไม่นานนี้นะครับของผมเองนะครับ ชื่อเพลงว่ากึ่งสำเร็จรูปนะครับ
ติดตามได้ที่ไหนฟังได้ที่ไหน
สามารถติดตามได้ตาม YouTube Music นะครับ หรือว่าสตรีมมิ่งทั่วไปพวก Spotify Apple Music หรือว่าจะเป็น JOOX Music ก็มีครับ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้ามิวสิกวิดีโอต้องดูที่ช่อง Wave Music ใน YouTube นะครับ ฝากเพลงน้องด้วยจริงๆ เพราะผมสองคนก็เป็นคน produce เพลงนี้ให้น้องใช่
โอ้เก่งกันจังเลยนะแต่ละคนเนาะ
ล่าสุดนี้คิวน้องเจแปนเพิ่งปล่อยไป เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณเดือน สอง เดือน เดี๋ยว marsday มีเพลงปล่อยด้วยเช่นกันครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
แนวไหนอะเพลงเรา
จริงๆ เพลงของ marsday จะตรงกันข้ามกับฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนี้เขาจะเป็นเพลงรัก
รอ
เป็นเพลงเพลงป๊อปรักหน่อย
ไปป๊อปอย่างเงี้ยเหรอ
ของผมจริงๆก็เป็นเพลงป๊อปนะแต่ว่าเนื้อหา
เราเรา
sad boy นิดนึงแบบว่าเพลงเศร้านิดนึง
อ่า
ใช่ครับ จะแบบ contrast กันอยู่
ตาม
แล้วก็พวกเราสองคนมีวงด้วยฝากวงด้วยแล้วกันครับ M A R S D A Y official ครับ marsday official ครับ ฝากด้วยครับ
ดี
ขอบคุณครับ
ตามฟังตามดูนะบ๊ายบายฮะ
ครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันนะ ขอบคุณครับ